สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 ที่พักในจังหวัดหนองคาย ซึ่งเรารวบรวมโรงแรมรีสอร์ทสวยๆ และราคาไม่แพงมานำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าโรงแรมวลินทร์คอร์ทหนองคายนะครับ โรงแรมอยู่ห่างจากศาลาแก้วกู่ไม่เกิน 3 กิโลเมตร ราคาไม่แพง ห้องพักสะอาด บรรยากาศดี เงียบสงบ พนักงานให้บริการดี เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสะอาด อยู่ห่างจากเมืองหนองคายไม่ไกล บรรยากาศสวย บริการดีมาก ราคาถูกและดี แนะนำถ้ามาหนองคาย ด้านหน้าล็อบบี้มีกาแฟสดและเค้กอร่อย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาด เตียงนอนสบาย รู้สึกผ่อนคลายเหมือนนอนที่บ้าน ห้องเก็บเสียงเงียบสงบดี ทีวีตู้เย็น แอร์ ดีทุกอย่างครบเครื่อง ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักดีมาก สะอาด ราคาดี มีที่จอดรถ แถมมีกาแฟ ขนมปังบริการตอนเช้าด้วยครับ ประทับใจมากครับ ที่พักที่ 2 ชื่อว่ากลางเมืองแอดหนองคาย โรงแรมราคาหลักร้อย ห้องพักสะอาดบริการดี อยู่ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ 300 เมตร ไม่ไกลจากร้านอาหาร หาของกินสะดวก มีที่จอดรถอยู่ใต้ตึก เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสะอาด สะดวกต่อการเดินทาง มีที่จอดรถใต้อาคาร อยู่ใกล้ร้านอาหารและถนนคนเดินริมโขง แนะนำค่ะสำหรับหมู่คณะ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักอยู่ใจกลางเมืองหนองคาย เดินทางสะดวก ใกล้ร้านอาหารแดงแหนมเนือง ใกล้ตลาดท่าเสด็จ ถนนคนเดินวันเสาร์ ห้องพักสะอาด ไว้มีโอกาสจะกลับมาพักอีกนะคะ ความคิดเห็นที่ 3 มาหนองคายทุกครั้งจะพักที่นี่ ออกมาโรงแรมเจอสี่แยกจุดตรวจป้อมตำรวจ เดินเข้าตลาดท่าเสด็จ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แดงแหนมเนือง ห้องแอร์เย็น สะอาด ราคาประหยัดแนะนำอีกโรงแรม ที่พักต่อมาที่เรานำมาแนะนำนะครับ ชื่อว่ามัดหมี่การ์เด้นเกสต์เฮาส์โรงแรมหลักร้อย วิวหลักล้านอยู่ริมแม่น้ำโขง อยู่ติดกับวัดหายโศกใกล้กับถนนคนเดิน ถึงแม้ว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่ามีการจัดสวนที่สวยมากๆเลย และอยู่บนทำเลที่ดีจริงๆนะครับ เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ดีครับ รีสอร์ทหรูหราสไตล์อีสาน ขนานยาวไปกับริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นที่ชื่นชอบของชาวยุโรปมาก ในราคา 300 ถึง 600 บาท ทั้งพัดลมและปรับอากาศ ทั้งเรือนพักห้องน้ำรวม หรือห้องพักเดี่ยว ในแต่ละคืนจะมีชาวยุโรปมาพักมากกว่าคนไทย แต่ไม่มีที่จอดรถภายในสำหรับรถยนต์เกิน 2 คัน ต้องจอดที่ลานจอดนอกรั้วมีมากพอเกิน 10 คัน ความคิดเห็นที่ 2 นะครับ ดีมากๆครับ ดีแบบบอกไม่ถูกเลย ประทับใจตั้งแต่เจ้าของที่พักดูแลดีมากๆครับ ที่พักดูดีกว่าในรูปมากครับ บรรยากาศดี ทำเลดี ห้องดี ขอบคุณเจ้าของที่พักที่เอ็นดูลูกสาวผมนะครับ ไว้รอบหน้ามาพักใหม่แน่นอนครับ ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสไตล์บ้านสวนไทยๆ แบบบ้านโบราณ ริมแม่น้ำโขง วิวยามเย็นสวยงาม ที่สำคัญประทับใจมากๆ คือเจ้าของน่ารักมากๆ เราจะกลับออกจากรีสอร์ทตอนหัวค่ำแต่ไม่มีรถ โทรกลับไปหาพี่เขาให้โทรตามรถรับจ้าง ไม่คาดคิดเลยว่าพี่เขาจะขับรถออกมาตามหาเรา และจะไปส่งด้วยตัวเอง แต่เราเกรงใจเลยไม่กล้าให้เขาไปส่ง ฝากขอบคุณพี่สาวผู้ใจดีด้วยนะคะ มีโอกาสจะกลับไปพักที่มัดหมี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมฮอปอินหนองคายนะครับ โรงแรมหาไม่ยากอยู่ริมถนนเส้นหลัก 212 หนองคายโพนพิสัยนะครับ เป็นเชนโรงแรมเครือฮอปอินอยู่ในจังหวัดต่างๆ หลายจังหวัดเลย ราคาไม่แพงห้องพักสะอาด มีมาตรฐาน เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักราคาไม่แพง ขับรถเข้าไปตลาดท่าเสด็จได้ไม่ได้ไกลมาก ห่างจากด่านข้ามไปลาวก็ไม่ไกล โรงแรมติดถนนใหญ่ ห้องเยอะ มีลิฟต์ ไม่มีอาหารเช้า แต่ตรงล็อบบี้มีข้าวกล่องขาย แนะนำให้โทรจองกับทางฮอปอินโดยตรง และบอกสาขาที่จะเข้าพัก เหมาะกับคนที่เอารถส่วนตัวมา ความคิดเห็นที่ 2 location ดี ติดถนนใหญ่ ไปไหว้พ่อพระไสยก็ง่าย ไปทานอาหารริมโขงก็ง่าย พนักงานต้อนรับบริการดี ห้องพักสะอาด ความคิดเห็นที่ 3 สะดวกสบายไม่แพง สะอาดครับ ลืมของ พนักงานยังเก็บและแจ้ง บริการดีจริงครับ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมพลอยอินหนองคาย โรงแรมห่างจากแม่น้ำโขงไม่เกิน 300 เมตร อยู่ใกล้วัดศรีเมือง เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสะอาด ใหม่ เรียบหรูดูดี ที่นอนนุ่ม มีไดร์เป่าผม แอร์เย็นสบาย อาหารเช้าอร่อย พนักงานบริการดี มีที่จอดรถใกล้ท่าเสด็จ ความคิดเห็นที่ 2 สะดวกใกล้ตลาด จอดรถปลอดภัย ห้องสะอาด บริการดี อาหารเยอะและอร่อย ราคาค่าห้องไม่แพงครับ มาได้เลย ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักใหม่ สะอาด กลิ่นหอม ใส่ใจรายละเอียด พนักงานบริการดีมาก อาหารเช้าเยอะ อร่อย หลากหลาย อยู่กลางตลาดท่าเสด็จ ที่จอดรถมี 2 จุด เสียดายไม่ติดริมน้ำ แต่ก็ห่างแค่ 200-300 เมตรเท่านั้น ภาพรวมถือว่าประทับใจมาก คุ้มค่า คุ้มราคา ที่ชอบอีกอย่างคือ ไดร์เป่าผมกำลังวัตต์ 2,000 เป่าแห้งเร็วดี ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมไวท์อินหนองคาย โรงแรมอยู่ใกล้กับเทศบาลเมืองหนองคาย โรงแรมอยู่ในซอยนิตพัฒน์ค่อนข้างคึกคักหาของกินไม่ยากนะครับ เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ราคาห้องพักไม่แพง ห้องพักสะอาดกว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไม่มีอาหารเช้า อยู่ในบริเวณที่ท่องเที่ยวราตรี ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักกว้างขวาง ราคาถูก มีลิฟต์ บริการดี มีที่จอดรถ และมีร้านอาหารและบาร์ใกล้ๆ ความคิดเห็นที่ 3 โรงแรมดี นอนสบายสะอาด พี่เจ้าของน่ารักและบริการดีมาก ไว้มาหนองคายคราวหน้าจะแวะอีก ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมคริสตัลหนองคายนะครับ โรงแรมอยู่ใกล้กับเมกาโฮมหนองคาย ใกล้ๆกับโรงพยาบาลหนองคาย เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 สะอาดมาก พนักงานเคาน์เตอร์สุภาพ บริการดี ห้องพักกว้าง ห้องอาบน้ำแคบไปนิด ความคิดเห็นที่ 2 โรงแรมอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวช้อปปิ้ง ขนาดกระทัดรัดที่จอดรถสะดวกสบาย ห้องพักสะอาด พนักงานน่ารัก ผู้บริหารใจดีเอาใจใส่ลูกค้าทุกท่าน มีร้านกาแฟหอมอร่อย ราคามิตรภาพ บรรยากาศร่มรื่น ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาด ราคาเหมาะสม ที่สำคัญคือร้านกาแฟชั้นหนึ่งของโรงแรมรสชาติดีมาก ต่อมาชื่อโรงแรมอัศวรรณนะครับ โรงแรมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีหนองคาย อยู่ติดโลตัสหนองคาย สะดวกสบายมาก เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 พนักงานบริการดีครับ ห้องพักสะอาด ผมมีผู้พิการมาด้วย ห้องพักมีห้องน้ำที่ให้ผู้พิการเข้าได้ง่ายมาก ทางขึ้นลงสะดวก ความคิดเห็นที่ 2 ราคาพร้อมอาหารเช้า โรงแรมใหญ่โตอลังการ ห่างจากลานวัฒนธรรมประมาณ 20 นาที ราคาเหมาะสม ห้องที่ได้คือแอร์เย็นฉ่ำมาก เตียงดี นอนหลับสบาย ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดมาก อาหาร ขนมครกอร่อยมาก ส่วนอาหารอย่างอื่นอร่อยครับ พนักงานพูดเพราะ ครั้งต่อไปไปพักอีกครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมรอยัลนาคาราและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์หนองคายนะครับ โรงแรมสวยพื้นที่กว้างขวาง มีห้องประชุมใหญ่เหมาะกับการจัดงานเลี้ยง อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งหนองคาย ใกล้สถานีรถไฟหนองคาย เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมากครับ การบริการดี อาหารอร่อยใช้ได้ อาหารเช้าก็มีบริการพอเพียงกับลูกค้า พนักงานบริการเป็นกันเองดีครับ เดือนหน้ามาพักอีกแน่นอนครับ ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักสะอาดมาก พื้นห้องคล้ายๆปาเก้ ไม่มีฝุ่น ซักรีดคือดีมาก เสื้อผ้าหอมตลบอบอวน พนักงานบริการดี ความคิดเห็นที่ 3 มาพักครั้งแรกที่พักปรับปรุงใหม่ สะอาดมากๆครับ ราคาไม่แพง พร้อมอาหารเช้า แนะนำนะครับ มาหนองคายพักที่นี่ ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันนะครับ ชื่อโรงแรมรอยัลแม่โขงหนองคายนะครับ โรงแรมจะอยู่ริมแม่น้ำโขงเห็นวิวสะพานไทยลาว มีพื้นที่กว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบาย เรามาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องใหญ่สะอาดน่าพัก ถ้าไม่ติดโควิดคนน่าจะมาก บรรยากาศดีครับ ความคิดเห็นที่ 2 ห้องกว้างมาก นอนสบาย สะอาด วิวสวย เงียบดีค่ะ ความคิดเห็นที่ 3 โรงแรมดีมาก สงบ สวยงาม แนะนำเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ที่พักที่เรานำมาแนะนำกันสำหรับคลิปรีวิวที่พักหนองคายที่เราทำนี้จะไม่มีการแจ้งราคาที่พักนะครับ เนื่องจากราคาที่พักมักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคา ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้เช็ครายละเอียดและทำการจองที่พักก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ หากว่าท่านใดต้องการรายละเอียดที่พักเพิ่มเติม เราก็ทำลิงก์ให้แล้วที่คำอธิบายใต้คลิป และปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ